มีนาคม
ก็ได้แต่ว่านี่มันรายการไอ้มาร์ทไม่ใช่เหรอมา ยังไม่เห็น outing อะไรเนี่ยมาถึงก็แก๊งนึงก็ไปเล่นบอร์ดเกมไอ้ไอ้เจ้าของรายการก็ไปประชุมงานยังไม่เจอหน้ามันเลยเนี่ย
พักผ่อน ก็พักผ่อน
ทุกคนช่วยกันหา ไหนไหนเจอยังอ่ะ
เห็นแล้ว
ตัวจริงจังจริงจัง
ไม่กูต้องสูบน้ำอ่ะไอ้นี่ก็โอ้โหเขาหากันปักมึง
เรา
ขอเกมใช้กำลังนะอยากใช้กำลังว่ะ
เออ มีนาคมโดดงาน
แต่ว่าวันนี้เราโดดงานไปที่ไหนเต้ย
ไปบาร์ไปไหนวะ
ประจวบ
เดี๋ยวเบอร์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 เราจะไป outing ที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ การ outing ครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นการโดดงานที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเราจะมีการจัดเซอร์ไพรส์ที่พี่มาไม่รู้ด้วย
อ่า
เพราะว่า
คือเราจะเอาโคโยตี้มา
ใช
ใช่โคโยตี้บนไม่ใช่ไม่คือเดือนนี้คือเดือนมีนาคมมันคือเดือนอะไร
่ เออ
เรื่องของวันเกิดของคุณมาร์ค
วันเกิดพี่มาจูใช่แล้วการ outing มันจัดก่อนวันเกิดพี่มาไม่กี่วันเราเลยรู้สึกว่าจะเซอร์ไพรส์พี่มาแต่การเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ก็จะมีบริษัทของพี่อาเล็ก ธีรเดชไปด้วย
เอ
นี
อ
คือเราไป่เราไปเที่ยวด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ไปเที่ยวด้วยกันแต่ก็ต้องมีเซอร์ไพรส์แบบไม่ธรรมดาไง
อ่า
คือเดี๋ยววันนี้เราจะแบบก่อนที่เราจะเซอร์ไพรส์เราต้องแบบมีการแกล้งอำกันนิดหน่อย
ใช
ก็คือ่เดี๋ยวเราจะทำให้บริษัทของเราก็คือตัวแทนบริษัทก็คือต้องเป็นมาร์ทอยู่แล้ว
อ่า
กับบริษัทของอาเล็กมีความขัดแย้งกันเกิดเรื่องผิดใจทะเลาะกันแต่เดี๋ยวต้องไปเตรียมกับอาเล็กก่อนอาเล็กก็ยังไม่รู้ตอนนี้
โอ้ย <laughs> ต้องไปเตรียมก่อนแต่ว่าสิ่งที่มันน่าจะเป็นปัญหามากที่สุดตอนนี้ก็คือสั่งเค้กมาให้พี่มาร์ทแต่ว่าต้องเดินทางจากกรุงเทพไปนู่นห้าชั่วโมงเค้กเรามันจะไหวหรือเปล่า
และคือเค้กเรามันเป็นแบบเค้กปั้นอะ
เออ
ที่ไม่ใช่เค้กปกติ ซึ่งจริงๆก่อนน่าจะเป็นเค้กอันเนี้ยคือพังไปแล้วหนึ่งก้อนโดยไรเดอร์
ไรเดอร์โอ้ยแรงเกิน
แล้วก็เลยต้องกลับไปทำใหม่
อ่ะ
เจ้าของร้านก็เลยต้องมาส่งอีก
อืม
เพราะว่ากลัวจะเป็นปัญหาเดิม
นั่นแหละก็หวังว่าเค้กของเราจะอยู่รอดไปถึงนู่นได้การเปิดคลิปตอนเนี้ยพี่มาร์ทไม่รู้เดี๋ยวมันจะมีเค้กที่แบบพี่มาร์ทต้องมามาพูดหน้ากล้องเหมือนเปิดคลิปอีกรอบนึงอะทุกคนต้องเข้าใจนะเดี๋ยวเราจะทำตัวเหมือนแบบไปเจอพี่มาร์ทกันแล้วก็เปิดคลิปปกตินะคะไปค่ะ
เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนมันจะไม่ถามได้ไง
เออจะไม่ถามได้ยังไงก่อน
สวัสดีครับทุกคนโดดงานวันนี้นะครับเราจะโดดงานกันไป outing กันเป็น outing ของออฟฟิศมีนาคมแต่ว่าเนื่องในโอกาสอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าประมาณเดือนก่อนเนี้ยออฟฟิศของเรามันมีไปไหว้บวงสรวงที่ศาลหลักเมืองไปไหว้กับบริษัทพี่อเล็กอาหารของอาเล็กแล้วก็มีออฟฟิศอากิทัศน์พี่ชายผมบรรยากาศวันนั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยความชื่นมื่นแต่ว่าพอเราทำพิธีอะไรกันเสร็จปุ๊บพี่อเล็กเนี่ยเขาก็เกิดนิมิตว่านิมิตนะใช้คำว่านิมิตเหมือนแบบเฮ้ยมาร์ทกูเห็นภาพว่าบริษัทพวกเราเนี่ยมันต้องไป outing ด้วยกัน แค่นั้นเลย มันเหมือนเป็นสัญญาณบอกเขาเขาเลยรู้สึกว่า outing เนี้ยมันต้องเกิดขึ้นให้ได้ แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นจริงๆ ก็เลยนัดกันสองออฟฟิศไปประจวบกันวันนี้ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมอยู่คนเดียวเป็นเพราะว่าตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งละจริงๆผมมาขึ้นรถกลางทางเขาไปขึ้นรถกันอีกที่หนึ่งแล้วก็จากแผนเดิมเนี่ยต้องมารับผมเจ็ดโมงครึ่งแต่ว่าจากจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมีคนมาสาย สายแบบไม่น่าอภัยประมาณชั่วโมง
เจ้าขอโทษกูนะ นู่นนู่นคนที่รออยู่ที่นู่น
ไม่น่าอภัยไม่น่าอภัย
ออกเดินทางค่ะ พี่มามาแล้วเย้
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเลยจริงๆแผนเดิมมันควรถึงพอโตชิโน่ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ทุกคนเดี๋ยวพวกเราขอกินอาหารระหว่างเดินทางก่อนตอนนี้ทุกคนก็ดูตื่นมาตั้งแต่เช้าไงต้องพักผ่อนดูสภาพพี่มาต้องพักผ่อนต่อหลับตาค่ะ
ที่สดใสมาก
สดใสเหรอ เฮ้ให้ทุกคนพักผ่อนก่อนระหว่างเดินทางนะคะมาเจอกันที่นู่นค่ะประจวบคีรีขันธ์
ความฝันที่เป็นจริงในที่สุดเราก็ถึงแล้วที่หมายปลายทาง
น่าจะ
นี่เตริงเราห่างจากกรุงเทพกี่โลนะ
ประมาณสองสามร้อย
สองร้อยโลนี่ เอ็มมารินวิลล่าอ่ะไปเข้าไปสำรวจกันหน่อยดิ
มะพร้าวสักมะพร้าวสักเลย
ฟื้นอ่ะฟื้นเลยอ่ะคือมาเพลียๆแบบมีตื่นอ่ะโอ้ยมีบ่อมีบ่อ
เฮ้ยห้องนี้
ห้องนี้เป็นห้องบอร์ดเกมค่ะ
ตาบ้า เฮ้ยมีคำต้องห้ามด้วยว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเล่นซาเลมกันคืนนี้
ซาเลม
เล่นซาเลม
จะบอกว่าห้องที่ผมอยู่เนี่ยคือเกินเรื่องมากแล้วอยู่คนเดียว
อุ้ย
นึกว่าพี่เบิร์ด
ไหนไปดูห้องพี่มาร์ท
อันนี้เตียงนะพี่นอนคนเดียวนะแต่เขามีโซฟาให้มองแบบสังเกตการ
โอ้โหวิวโคตรดีอะพี่มาร์ท
ห้องพี่ก็อยู่ Family Suite Beachfront
แล้วยังมีห้องอื่นอีกเนาะ
เออห้องอื่นคือก็ดีไม่แพ้กัน แต่ว่าเอาจริงตัวพี่อ่ะ พี่ happy กับฝั่งฝั่งนู้นกว่า ให้เต้ยพาไปดู
สระว่ายน้ำ
เฮ้ย
ลงเลยลงเลยลงเลย
เฮ้ย
รู้จักน้ำกินคนเปล่าน้ำกิน
น้ำกินคนรู้จักว่า
ต้นไม้ไม่ใช่เหรอ อันนี้คือห้องที่ซอยซอยนี่คือของเรา
ของเรา
อุ้ยเดี๋ยวนะคุณ
ไม่เอานะเฮ้ย
อุ้ย
เอากูกูนอนห้องนี้ให้ให้เขาอาบน้ำเดี๋ยวกูดู
เออใช่มันสวีทหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ปิดได้
มันสวีท
เฮ้ยได้
เฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ย
ไง
จ้าเฮ้ย
ห้องน้ำสวีทแล้วเหนื่อยอีก
ไม่ได้ไม่ไม่เขาให้เอาร่มกลางเวลาอาบน้ำ
วางไว้
ฉันเชื่อนะทุกคน
เปิดแอร์ก่อนดีกว่า
ตอนนี้มาเปิดเค้กก่อนเพราะว่า สิ่งที่ลุ้นมากคือกลัวกลัวไอ้ตัวปั่นเออนั่งนั่งแบบ
ไปคนนี้ไปมา
ยังอยู่ยังอยู่ ยอดเยี่ยมไม่ไม่เละเลย
เฮ้ยมาแล้วต้มจืดต้มจืดต้มจืดมาแล้ว
ตบสักที
ตอนไปซ่อนซ่อนตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าคิดว่าน่าจะต้องเปิดตู้เย็นแน่ๆเลย ไปตามล่าหาตู้เย็นที่อื่นก่อน
ทุกคนคะตอนนี้ก็บรรยากาศแบบช่วงบ่ายๆแล้วก็มีกิจกรรมนี่ดู สถานที่นี้อุปกรณ์วาดภาพระบายสีริมหาดทรายและทะเลอันแสนสวยเป็นไง
เย็นๆ
คนชิคๆแบบเราก็ต้องมาวาดภาพริมทะเลแต่ที่เนี้ยเขาจัดให้เราทั้งหมดหนึ่ง สอง และสาม
จริงๆก็คือใครอยากวาดก็บอกเขาได้เขาจัดให้
ใช่ ตอนเนี้ยเต้ยแบบจะชวนพวกพี่มิวพวกพี่ปิ้นแต่ว่าเขาก็เล่นบอร์ดเกมกันฉันก็เลยอ่ะพี่มาร์ทเราจะไปชวนพี่มาร์ทพี่มาร์ทก็เดี๋ยวพี่ขอคุยประชุมงานก่อนนะในห้องฉันเลยเอาใครดีปะอ่ะนี่ไง พี่อเล็กมาแล้วทุกคนพี่อเล็กมาแล้ว วันนี้ไปตามพี่อเล็ก
ไป
พี่อเล็กคะว่างหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เรามาที่ที่พักใช่ไหมเขามีกิจกรรมให้เราวาดภาพ สักหนึ่งสักหนึ่งรูป
ก็ได้แต่ว่านี่มันรายการไอ้มาร์ทไม่ใช่เหรอแม่
<laughs> ก็พี่มาร์ทไม่อยู่อ่ะ พี่เล็กสักหน่อยแล้วกันเรามา outing ด้วยกันนะ
ยังไม่เห็น outing อะไรเนี่ยมาถึงก็แก๊งนึงก็ไปเล่นบอร์ดเกมไอ้ไอ้เจ้าของรายการก็ไปประชุมงานยังไม่เจอหน้ามันเลยเนี่ย
พี่เล็กเลือกเลยจะนั่งอันไหนอันนั้นแหละ
วันนี้ใครที่สนใจการวาดภาพนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่อาร์ตหนึ่งศูนย์หนึ่ง
เออเลิศ นี่มาดูงานศิลปะมาเร็วนี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ติดเลยปะ
ไม่มันใช่เรื่องป่ะกับการที่เนี่ยนี่คือรายการมึงแต่ว่ากูมาถึงเป็นชั่วโมงแล้วมึงไม่ออกมาต้อนรับกูไม่ออกมาเจอกูด้วยซ้ำแล้วกูต้องมานั่งวาดรูปแทน
เปิดด้วยโทนเสียงบ่นตลอดเวลาแฟนไม่เห็นบ่นงี้เลย
แม่งไม่พอใจว่ะ
พี่มาร์ทพร้อมที่ดูงานศิลปะของพี่อเล็กหรือยัง
แล้วดูเสื้อผ้ากูเปื้อนไปหมดเลยเนี่ย
เขาดูหน่อย
ตั้งชื่อตั้งชื่อก่อนตั้งชื่อภาพก่อน
ทะเลพิโรธ
ทะเลพิโรธนะพี่มาร์ทนะอ่าพี่มาร์ทดูนะห้าสี่สามสองปึ้ง
สวยเหมือนกัน
เป็นไง
ไม่ได้วาดเองปลอม
ว่า
มีอยู่แล้ว
ว่าเมื่อกี้
เฮ้ยเป็นการอวยแบบเป็นการอวยแบบดูดูไม่จริงเหรอ
มันเป็นไง
เมื่อกี้วาดเองเหรอผสมสีเองป่ะ
เออ
ไม่มีทาง
ดูดิ
ไม่มีทาง
จริงวาดเอง
สวยดิ
แล้วผสมสียังไง
สวยดิ
ผสมยังไง
สวยป่ะ
ก็โอเคก็โอเค เชี่ยไม่พิโรธจริงว่ะ และไม่สะท้อนน้ำอ่ะ
ใช่ลองกลับภาพมันมีมุมกลับ
ด้ามีเป็นเป็นอีกเรื่องนึงคือเพิ่งมีคนโดนแทง แล้วก็เดินลงทะเลไป
ผมมองไปอสุจิ
อุ้ย
คุณผู้ชมติดตามช่องแบบนี้ได้ยังไง ติดตามอะไรแบบนี้ได้ยังไง
ไป ไหน ไหน
จะไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลวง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 
มีนาคมมีนาคม
สร้อยทองหลุด
อ้าว
สร้อยทองหลุดหายหน่อย
แถวนี้แหละ
หายแล้วถ่ายต่อถ่ายต่อถ่ายต่อ
หายแล้ว
สร้อยทองหลุดหาย
หาหาสร้อยอะไรก่อนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูออกไปข้างนอกแป๊บนึง
โอกาสโอกาส
ตรงไหนอ่ะ
ไม่มีใครหาให้กูเลย
แสบตามากเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยพี่ไปจริง
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เจอ ทุกคนช่วยกันหา ไหนไหนเจอยังอ่ะ
เขาเห็นแล้ว
แค่ เรียกผมว่าอควาแมน
ตัวจริงจังจริงจัง ไม่กูว่าต้องสูบน้ำอ่ะไอ้นี่ก็โอ้โหเขาหากันปักมึงถ่ายสนุกเลย
นี่หลักฐานไงให้ให้พี่อเล็กเอาไปฟ้องศาล
เฮ้ยมันอยู่ในสระเฮ้ยจริงจังไป
เฮ้ยทีมเราแพ้เล็กเราต้องโดนทำโทษแล้วล่ะ
ในสระ
เรา
ขอเกมใช้กำลังนะอยากใช้กำลังว่ะ
ให้ไม่ให้คิดให้คิดให้คิดบทลงโทษดีกว่าแล้วเดี๋ยวต่อไปแล้วเดี๋ยวเราคิดบทลงโทษ
ข้อมือข้อมือขวานี้
อันนี้รออะไรพี่
รอคนเข้างาน
ตะกล้องอ่ะตะกล้องหน้างาน
งานนะ
พี่มา
ว่าโกรธกูว่าโกรธ
ชิ้นปิ้งย่าง
เอาไงเอา
มายังไว้เชียร์
อยู่นู่นอยู่นู่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้างานเข้างานเดี๋ยวถ่ายรูปเข้างานก่อนไปง้อก่อนง้อง้อโอเคโอเคมาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวเอาเปิดไฟทำไมแฟลชกูไม่มีผลเลยเนี่ย
อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยขอนี้ขอนี้ขอนี้เข้างานเข้างาน
พี่เล็กอย่างนั่งไหน
ฝีมือกระจอก
มันเพลียมันเพลีย
มึงก็คือเป็นคนหนึ่งที่กูรักแล้วแบบเสือกไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้กูก็เข้าใจได้ว่าว่ามึงไม่ได้มึงไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่ามึงมึงไม่รู้มึงแค่ไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันสำคัญกับกูเฉยๆ
ไปไปไป
เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
มาถึงสำหรับภาพ
กำลังด่ากำลังด่า ไม่โอเคอะไรเงี้ย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
ถือไว้ถือไว้ถือไว้ถือดีๆนะ
ขอบคุณครับ
เย
เป็นไงบ้าง
้
แม่แล้วส่งตัว acting ดีมาซะด้วย เฮ้ยขอบคุณครับ
ตา ตาดูฉ่ำๆเลยนะ
ขอให้ขอให้เอ่อช่องอาหารของอาเล็กแล้วก็ช่องมีนาคมปังปังมีสิ่งดีเข้ามาหาทุกคนนะคะ
เย้
มาจู
เอออย่าให้ดับเก่งให้มึงเก่งว่ะ
โอเค
ขอถ่าย
แมนย
ถ่ายไวู้
กำกับ
เอ็มทำ
เฮ้ยตึกตึกด้วยว่ะตึกด้วยว่ะมีเพาะบา นี่หมาม้าป่ะ
มามา
หมาม้ากับผมเองแล้วก็มีร้านซับอันนี้ร้านซับแล้วก็
เป็น โลทองแดง
เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้แน่คือร้านซับกับตึกที่เราเราของเราจะเสร็จนะ
มันไม่มีแบบอาหารของอเล็กหรอถ้าเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้
แม่งอยู่ในหัวใจมึงไหม
เฮ้ยโอ้โห
แม่งอยู่ตรงนี้อะตรงโลโก้แมนยูหัวใจซ้ายผม
เฮ้ย
เอ้ยไม่ได้ถ่ายรูปก่อนได้รูปก่อน
ไม่คิดเลยว่าจะเรียนรู้
เอ้ยแต่เมื่อกี้รู้สึกผิดจริงเอาเป็นว่าขอบคุณมากทุกท่านแบบรู้สึก
เดี๋ยวเค้กละลายนะ
ว่าเออ
Happy birthday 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 Happy birthday
เออ รู้สึกว่า แม่งแบบเวลาคนเรากดให้เรารู้สึกแย่แล้วแม่งขึ้นมามันมันจะสูงมันจะไกลกว่าเดิมไหมมีหน้าคนเราวันเกิดมันชอบแบบทำอย่างนี้เนาะ
ไม่แต่จริงๆพี่ไม่ชอบนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมดิ่งนะ
จริงเหรอ คือกูพยายามพูดคำพูดที่ให้ทำให้มึงดิ่งน้อยที่สุดเพราะกูเพราะกูไม่ชอบเป็นคนที่แบบ กูเป็นคนเกลียดเลยพูดงี้ดีกว่าเกลียดเกลียดในเรื่องของแบบสมมติว่าสมมติว่าเราจะเซอร์ไพรส์แฟน
อืม
ทำให้เขาเสียใจก่อนแล้วค่อยทำให้ happy ทีหลังกูเกลียดมาก anti
แต่พอเป็นมาร์ท
ยินดีไม่ใช่ <laughs> เราเราก็พยายามเราก็พยายามที่แบบไม่ไม่ได้แบบไปขึ้นใส่เขาหรืออ่ะรู้รู้แหละว่าทีมงานกับกับกับเราอ่ะตั้งใจจะแกล้งมาร์ท
อ่ะ
อ่า
แต่ว่าก็พยายามให้ไม่แบบไม่ได้ไม่ได้แบบ
ไม่ได้รู้สึกแย่เออ
ไม่ได้รู้สึกแย่มากขนาดนั้นคือแบบแกล้งนิด
เออแต่เมื่อกี้พอลงไปนิดนึงแล้วพอมันขึ้นมามันก็รู้สึกดีนะ
ๆจริงเหรอ
รู้สึกแบบวู้
ถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดว่ามันแบบเป็นเรื่องที่แบบซีเรียสมากกว่านั้นอาจจะเป็นเรื่องเยลลี่อะไรเงี้ยหนักกว่านี้แล้วแบบทำให้มึงขึ้นมามึงอาจจะแบบไม่รู้สึกแบบว่าดีขึ้นขนาดนี้
แต่ผมไม่เคยทำผิดกับเยลลี่เลยว่ะ
กูไม่เชื่อ
ไป ปาร์ตี้ไปไปปาร์ตี้กันดีกว่าครับ
เค้กถ่ายรูปยัง
ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วแต่ว่ามันมีความพิเศษของที่นี่มากกว่านั้นก็คือว่าเขามีไฟยามค่ำคืน ให้พวกเราได้แบบดื่มด่ำ
ทุกคนเลยไปพี่อเล็กไปดู
ไปไปไปดูกันไปดูกัน มันเอาเรื่องเหมือนกันนะปิดไฟปิดไฟเลยปิดไฟเลย
เฮ้ยสวยไหม
โอ้ย
ทำได้ไง
และในที่สุดเราก็ทำได้นะครับ เราเปลี่ยนหาดทราย เป็น มีนาคม เออมาถ่ายรูปกันดีกว่ามาถ่ายรูปกันดีไหม
สวยงาม
อ่ะก็วันนี้แบบ happy มากก็เหมือนได้มาชาร์จแบตเนาะแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ช่วงวันเกิดในเดือนมีนาคมแล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยเป็นอะไรที่มันน่ารักดีนะหมายถึงว่าจริงๆเราเคยไปดูแบบทีมแลบที่ญี่ปุ่นสิงคโปร์อะไรเงี้ยมันก็จะมีไฟที่มันตามการเคลื่อนไหวเราแต่ว่าที่เนี่ยเราก็มา request ให้เขาแบบเปิดอะไรเป็นของเราได้ มันก็เป็นเป็นอะไรอีกลูกเล่นหนึ่งที่มันน่ารักดียังไงก็ลองมากันที่นี่นะจ๊ะวันนี้ไปละเดี๋ยวจะไปสนุกสนานกับ แก๊งละบ๊ายบายแล้วก็เดี๋ยวจะบินโดรนให้ดู